ตอนนี้คือว่าไม้ขาดแคลน
ไม่มีไม้
ปัญหาคือไม่มีไม้
ไม้ขาดแคลนตอนนี้
ใช่ ปัญหาไม่มีไม้
นี่เป็นอย่างนี้
และอย่าง
ไม้เดือนไหนที่ไม่มีไม้เดือนไหนมี
ช่วงหน้าฝนที่จะขาดเยอะนะ
แอลทำมาอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้
20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีตั้งแต่ลูกสาวคนนี้ยังไม่เกิดเลยอะทำมา
เนี่ยนะ
100 ลำต่อวัน
ตอนนี้ตันละ1,500เหรอหรือเท่าไหร่ตันเนี่ย
ตันละ1,500
ทั้งสองตัวราคาพอกัน
พอกันเท่ากัน
1,500เหมือนกันอ๋อโอเค
แตกต่างกันไหมคะระหว่างซางหม่นกับซางนวล
ซางป่ามันจะเบากว่า
ได้ผลผลิตมากกว่าถูกไหมทิ้งน้อย ถูกไหม
ซางหม่นในเนื้อมันจะแน่นแล้วจะหนักกว่าซางป่านะ
ได้น้ำหนักดีกว่า
เออ
น้ำหนักดีกว่าแต่ว่าเวลาเรายิงมาเป็นเขาเรียกเป็นผลผลิตเราอะ
ทั้งหมดนะ
อ่า
ระหว่างซางป่ากับซางหม่นถ้าเราเลือก แยกกันอะ
อ่า
อะไรได้กำไรมากกว่าคำถามนี้
ทั้งหมดแล้ว
ฮะ
ทั้งหมด
ซางหม่นหรือซางป่าของป้าเนี่ย
ซางป่านั้นมันจะเบากว่านะละ เป็น
กิโลอะเป็นน้ำหนักอะ
นับเป็นเส้นถ้าเป็นซี่แล้วมันก็จะเยอะกว่า ถ้าเป็นซี่ถ้านับเป็นซี่ขายนะมันจะเยอะกว่าพอซางหมดนี้เนื้อมันแน่นมันหนัก ถ้านับเป็นซี่แล้ว
เวลาเราขายเราขายไปกิโลหรือนับเป็น
เป็นโลเป็นโลมันจะเท่ากัน
ถ้างั้นซางหม่นก็ดีกว่าดิหรือพอกันเลย
เท่ากันเพราะช่างเป็นโลขายเท่ากัน
เหรอแสดงว่าไม่มีความแตก
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แอลคือไม้สางหม่นตันหนึ่งอะ
ต่าง เราเป็นผลผลิตเนี่ย
คือลำตันหนึ่งนี่นะ น้ำหนักที่เราตอกเป็นเตียมันได้เยอะกว่าสางในป่าไม่ใช่เหรอ
ใส่ตอกออกมาแล้วเราได้อะไรดีกว่ากันที่คำถามนี้ หรือไม่เคยเช็ค
ไม่เช็คอ่ะเพราะว่ามันจะโปนกันหมดแบบเนี้ยเออ
ไม่รู้เลย โอนโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
ไม่แอลก็ต้องตอบไปว่าสางหมดได้น้ำหนักดีกว่า
น้ำหนักจะ
การ
ได้กำไรดีกว่า
ดีกว่า
การนักมันดีกว่าอยู่แน่นอนนะสังหมดแล้วเนี่ยมันจะแน่น
เนื้อมันจะแน่นกว่า
อ่า
อ๋อแล้วโอกาสของการที่จะได้ไม้เพราะว่าเขาปลูกกันเยอะแยะแล้ว
ปลูกเยอะตอนนี้ปลูกเยอะ
เนาะ
อ่า
ฟังมาจากลุงว่าเป็นหมื่นๆไร่แล้วว่าละแวกนี้อ่ะ
เยอะที่ทำฉลองนี่ปลูกเยอะปลูกทุกหมู่เลยอะตอนเนี้ย
เลยจากลุงจากพี่ประดับเนี่ยที่มาบ้าเมื่อสัก10-20
เออ
ปีนี่กี่ปีแล้วเนี่ยละแวกนี้นี่
โอ้
ถึง20แล้วมั้ง
นู่นแหละ
30 กว่าปีแล้ว
เป็น 20-30 ปีนู่นแหละที่เริ่มขึ้นมานะเริ่ม
ที่เริ่มปลูกมา
อันนี้มีที่มีทางปลูกไผ่ไหมเนี่ย
แรก มีประมาณ30-40
ปลูก
กว่าไร่ที่ปลูกไว้นะ
30-40 กว่าไร่
อ่า
อ๋อปลูกไผ่อะไร
สางหมดนี่แหละ
กี่ปีแล้วครับที่ปลูก
เป็นเป็ดแปลงนี้ประมาณ10 กว่าปี อีกแปลงหลังๆแล้วประมาณ5-6 ปีทั้งหมดเลยปลูก
ไล่กันมา 30 กว่าไร่เนี่ย
ไล่กันมา ไล่กันปลูก ไล่กันบางทีก็ปลูกข้าวโพดทีนี้ข้าวโพดไม่ได้ก็ปลูกซางไปเลยอย่างประมาณ
ระหว่างข้าวโพด นะรายได้ข้าวโพดต่อไร่ต่อปีได้เท่าไหร่
ต้นปีหนึ่ง
ขาดทุน
ไม่รู้ว่ามันทำอะไร <laughs> มันไม่เห็นมันจะได้มันขาดทุนทุกปี
ทำข้าวโพดแล้วขาดทุนนี่ความจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
จริงเลย
จริง
เลอ
แต่ว่าบางปีก็มีกำไรแต่บางปีก็ขาดทุน
เลอ
อืม
อ๋อแสดงว่ามันมีการพลิก
ก็อยู่ที่ฟ้าฝนนะครับ
อืม
ตรงเนี้ย
แล้วก็โพดมันราคาถูกเลยไงเมื่อก่อนมันราคาละ3 บาท4 บาทอย่างเงี้ย
3-4 บาท
อืม
ได้ไร่ละกี่ตันปกติ
มันอยู่ที่ดีไม่ดี
อ่ะสมมติไปพื้นๆละกันอ่ะ
ที่ทำมาก็ไม่เห็นได้ไร่แล้วประมาณตัน2 ตันเงี้ยประมาณนี้
ตันสอง
ไม่ถึงอะ
ที่ได้นะ
ตันก็3,000แล้วอ่ะ
ไร่ประมาณตันนึงเต็มที่อะ
ตันหนึ่ง
700 800ตันนึง
ตันหนึ่งถ้า3 บาทก็3,000ค่าใช้จ่ายก็
โอ้
หักมั่งอะไรมั่งค่าไถมั่ง
ค่าแรงงานก็สูง
ปุ๋ยบ้าง
วันละ300อย่างเงี้ยค่ารับจ้าง
อ๋อ สรุปแล้วข้าวโพดนี่มีแต่เจ๊งกับเจ้า
เจ๊ ไม่ค่
<laughs>
อยมีใครทำแล้วตอนเนี้ยปลูกซางกันหมดแล้ว
มานี่ทีนี้ย้อนกลับมาไผ่ซาง
เออ
ไผ่ซางเนี่ยเรายิงเองอะไรเองแล้วเราปลูกเองรายได้ ประมาณเท่าไหร่พอกำหนดได้ไหมไร่หนึ่งอะ
ไร่นะ
เรายิงเองด้วยอะ
ไม่เคยได้คิดได้อะไรเลยตอนนี้
ไม่มีบัญชีเหรอ
ไม่มีไม่ได้ทำเลย
ต้องถามด้วยว่าไผ่กี่ปีที่ปลูก
เออ
เออ
ไว้อะ
อืม
ถ้าเกิดไผ่ปลูกไว้ปีที่สี่เนี่ย
อ่า
ถ้ายิงเองเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณตันนึงตอกเป็นเส้นแล้วอะ
เหรอเออนี่ลุงมีข้อมูล
ครับ
เออเพราะได้เขา
ไล่ได้ประมาณตันหนึ่ง ต่อไร่อะได้ตันเส้นแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อนี่ตันเส้นหนึ่งก็โล33หรือเปล่าตอนนี้
โลเท่าไรไม้เส้นตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม้เส้นโลเท่าไหร่ครับ
30
30
ไม้เกรดเอเนี่ยนะเกรดเอ
เอ
30 ก็คูณด้วย1,000เข้าไปถ้าได้ตันหนึ่งก็คือ30,000ถูกไหม
30 30,000
ต่อไร่เหรอ
อ่า
ก็ไม่รู้ก็คงประมาณนั้นละมั้งเพราะไม่ได้
ประมาณนั้นถ้าแสดงว่าไร่หนึ่งก็ต้องได้30,000ถ้าเราปลูกเองด้วย อ๋อ
ไม่แต่ว่า
บางทีมันก็ไม่ถึง
30,000 เนี่ยเราไม่ใช่ว่าได้ทั้งหมดนะเพราะเราต้องจ้างเขาไปตัด
อ่า อ๋ออ่ะที่ไหนครับตลาด
ส่งกรุงเทพ
ส่งกรุงเทพ
บริษัทเฟิร์สแบมบู
บริษัทเฟิร์สแบมบูเราส่งเขาตอนนี้ให้ตังเขาตั้งราคามาให้เราใช่ไหม
ตั้งราคา
และราคาที่เสมอทั้งปีไหม
ทั้งปี
เหรอ สมมติผมเป็นคนเปิดใหม่ผมอยากจะทำมั่งผมส่งโรงงานเนี้ย
อืม อืม
ได้ไหมหรือว่ามันต้องผ่านขั้นตอนเป็นเขาเรียกว่าโควต้าเหมือนอ้อยเอ้ยอะไรไหม
ไม่ แต่ก็เขา อย่างกับตำบลนี้เขาก็จะรับเป็นเจ้าหนึ่งอย่างกับประมาณเนี้ย
อ่า
ถ้าอย่า
แต่จะมารับ
งลุ งจะไปปลูกที่ปราจีนเนี่ย
ตำบลนึงจะรับสอง
อ่า
ติดต่อได้เลย
สามเจ้านี่เขาก็ไม่เอาเพราะว่ามัน
เหรอ
อย่างกับตำบลทำฉลองก็รับแค่เจ้าหรือสองเจ้าก็ประมาณนี้เขาจะไม่รับ
อ๋อคือแต่ละคือนี่ก็คืออยู่ที่โรงงานเฟิร์สคนนี้นะแต่ละคนแต่ละคนนี่มีโรงงานอื่นส่งมาเพราะต้อง200กว่าเจ้าเนี่ยมันก็ไม่ที่เดียวใช่ไหมถูกต้องไหม
เอออยู่ที่เรา ใช่
มีคนซื้อกันหลายคนเหรอ
มี
เยอะอยู่
เหรอหรือว่ามา
ไม่มีรถ
มันมีรถขนส่งมารับ
รถตีมารับ
เราจ้างไปเลยรถอะ มันจะมีรถมาส่งเลย
เงินสดไหม หรือว่าเป็นงวดงวด
ของไปก็โอน
อ๋อส่วนใหญ่โอน
โอน
แล้วออเดอร์ไปสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งหรือยังไงคะ
เป็น นั่นแหละสัปดาห์ละครั้งหรือที่ก็นั่น
สัปดาห์ละครั้งแล้วก็เงินโอนมาทุกครั้ง
เออ
ไม่มีเงินเซ็นเนาะโอนพอปุ๊บก็ได้มาปุ๊บก็ได้มา
ไม่เซ็น
เขาจะมีโควต้าให้เราไหมคะว่าบ้านนี้สัปดาห์หนึ่งเอาไป1,000
ห้าม
กิโลอย่างนี้
หรือเขารับหมดแหละครับ
รับหมด
รับหมดเนาะเขาก็ยังต้องใช้อยู่เนาะ
เออ เออใช้ตลอด
ทีนี้คำถามคือทำให้บริษัทนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
บริษัทนี้เหรอ ประมาณ10 กว่าปีอะ
10 กว่าปีนี่ราคามีขึ้นมีลงยังไงสมัยก่อนเคยได้แค่5
แล้ว
บาทเดี๋ยวนี้กลายเป็น 40 อะไรเงี้ย
เออตอน ตอนแรกๆก็ถูกหน่อยเดี๋ยวนี้ก็ขยับเพิ่มมาตัวละ2 บาท3 บาทจะประมาณนั้น
ขยับขึ้นมาเรื่อยๆตามค่าแรงเราอะไรเราที่เราก็ต้องเพิ่มขึ้นมาเนาะสมัยโบราณในเมื่อ10
ขยับมา อ่า
20นี่ยิงมากี่ปีแล้วมันฟังไม่ชัด
อ๋อ 20 กว่าปีแล้วค่ะ
ยิงตรงนี้มากี่ปีแล้ว สมัยก่อน20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยราคาค่าแรงคนงานก่อน20 กว่าปีที่แล้วพอจำได้ไหมเท่าไหร่ค่าแรง
ค่าแรงเหรอ ประมาณวันละ120แล้วนะครั้งแรกนะที่จ้างอยู่อะ
เลอ
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาเท่าตัวแล้วมั้ง
ขึ้นนี้300
โอ้โหขึ้นมาเท่าตัวแล้วเกินแล้ว
เคยเลย
ค่าแรงก็ขึ้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายแล้วที่วันละ120พอจำตัวเลขได้ไหมเราขายไม้ได้กิโลละเท่าไหร่
ตอนนั้น
20 กว่าบาท
ฮะ
ประมาณเท่าไหร่28หรือ20ประมาณนี้แหละประมาณนี้เพ
ประมาณนี้ ปัจจุบัน30
ราะตอนนั้นไม่ได้คัดอะไรอย่างไงขันส่งอย่างเดียวไง
ตอนนี้ประมาณ30เนาะ
18 บาทถึง20แล้วตอนนั้นนะ
ตอนนี้ 30
ก็ตีว่ายังไม่ถึงเท่าตัวแต่ว่าค่าแรงคนงานมันไปมันเกินเท่าหนึ่งแล้วเนี่ยจะดูคร่าวๆเนี่ยนะแสดงว่าเราใช้ค่าแรงแล้วก็คนใช้ประมาณนี้5-6
อ่า เกิน ค่าแรงเกิน
คน อ่ะกระซิบหน่อยอาชีพเนี้ยยังสมมติคนจะทำใหม่แต่ไม่ได้มาทำแถวนี้นะผมอยู่ปราจีน ยังพอไปได้ไหมป้าคิดว่ายังไง
ได้
ไปได้เหรอ
ได้
เหลือเดือนหนึ่งสัก500,000ได้ใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
เหลือ
ไม่ถึง
กระซิบหน่อยกระซิบหน่อย
ไม่เหลือไม่ถึงหรอกแหมถ้าเดือนละ500,000 ก็รวยกันหมดแล้ว
ไม่ถึงเพราะอยาก
เหลือเนี่ยเดือนเท่าไหร่เนี่ยมีคนงานหักค่าแรงค่าอะไรเอาต่อเดือนต่อเดือน
ก็
ประมาณเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่
ได้อยู่กำไรก็พอใช้ได้สี่สา50,000ก็ยังได้อยู่
50,000ต่อเดือนคนงาน5 คน
ใช่
ซื้อทุกอย่างนะไม้ก็ซื้ออะไรก็ซื้อทุกอย่างเนี่ยนะโอ้ก็รวยก็รวยก็รวยน่าดูเลยนะ
ซื้อทุกอย่าง
แต่มันไม่ได้ปีหนึ่งมันไม่ได้ทำตลอดไม่ได้ทำทุกเดือน
พอได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่มีไม้ก็ต้องหยุดครับ
อ๋อ
หน้าฝนเข้าป่าไม่ได้ก็ต้องหยุด
แล้วปัญหาคืออะไรถ้าจะทำให้สมมติผมอยากจะมาเปิดบ้างปัญหาคือไม่มีไม้หรือว่าไม่มีคนหรือไม่มีอะไร ตอนนี้ปัญหา
ตอนนี้คือว่าไม้ขาดแคลน
ไม่มีไม้
คือไม่มีไม้
เออไม้ขาดแคลนตอนนี้
ใช่ ปัญหาไม่มีไม้
นี่เป็นอย่างนี้
และอย่าง
ไม้เดือนไหนที่ไม่มีไม้เดือนไหนมี
ช่วงหน้าฝนที่จะขาดเยอะนะเพอมันเอาไม้ไม่ได้
อ๋อมันตัดลำบากแต่อาจจะมีไม้อยู่
ช่วงหน้าแล้งนี่ก็พอได้อยู่ช่วง
อ๋อแสดงว่าปีนึงเทียบกันแล้วนะปีผลิตกี่เดือนโดยประมาณผลิตกี่วัน พอรู้ไหม
ปีหรือเดือน
เอาปีหนึ่งสิทั้งปีอ่ะ ครึ่งหนึ่งได้ไหมหรือเกินทำงานครึ่งหนึ่งหยุดครึ่งหนึ่ง
เกินเกินเกิน เกินครึ่งอ่ะ
เกินใช่ไหมไม่ใช่อะไรผมเปรียบเทียบกับยางพารานะปีบางทีทำงานก็200กว่าวัน
เพราะว่า
ยางพาราเนี่ยเปรียบเทียบอย่างนี้เราอยากรู้ลึกลงไปว่า
ตอนนี้ถ้าคนมีไม้เขาก็ทำกันทุกวันทุกวันทุกวัน
แต่ตรงนี้
นอกจากไม่มีไม้ลำก็หยุด
ตัดแล้วเนี่ยต้องยิงให้หมดภายในกี่วัน
มัน
ปกติ
ถ้าตัดกองไว้ถ้าไม่ยิงนะ2 คืนแล้วก็หัวดำแล้วใช้มันจะใช้ไม่ได้แล้วไม่ดี
ไม่ดี อ๋อแสดงว่าเต็มที่คือ20,000
ต้อง 2 คืน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้ที่พี่ๆเขาถามนะ
เต็มที่แล้ว อ่า
ตัดจากกอมาเนี่ย
อ๋อแต่จะ
อ่า
ตัดลงมาเนี่ยมา
กอ
อ่า
กองไว้เนี่ยประมาณกี่วันถึงจะ
เราจะใช้เวลานานได้เท่าไหร่กว่าจะยิงกว่าจะคือมันถ้าเกินเวลานี้แล้วใช้ไม่ได้เนี่ย
ใช้เวลากี่วัน พอจะ อ่า
คำถามนี้เข้าใจไหมเนี่ยตัดจากไม้อ่ะ
มัน
ตัด
ตัด
3
จากกอ
จากป่านะตัดจากป่านะ
วัน
ตัดจากกออะ
อ่า
อ๋อตัดจากกอมากองเขาไว้
จากกอ 2วัน 3วัน4วัน
ถ้าเกิน ถ้าเกินเดือนนี้ก็ใช้ไม่ได้ละ
เต็มที่
ไม่
1 เดือนเลยเหรอ
เออถ้าเกินเดือนนะ
ถึงเดือนเลยเหรอประมาณแค่2 อาทิตย์นี่ก็แย่ไปไม่ไหวแล้วมั้งตอกไม่ไหวแล้ว
อืม
อ๋อแสดงว่าอยู่ประมาณ
ก็
ไม่เกินอาทิตย์อะ
ไม่เกิน1 อาทิตย์
อ่า
อาทิตย์นี้ก็ยังพอไหวอยู่ถ้ามันอยู่ในร่มเพราะว่าบางคนเขาเอามาไว้ในร่มนี่ก็ใช้ได้อยู่
อ๋อ เหรอ
ถ้าเกินจากนั้นไปมันก็
ไม่ใช่ผมกำลังพูดถ้าเกิดเราพอมีทุน
มันเหนียวมันตอกยากอะประมาณนั้นแหละ
พอมีทุนเราสต็อกของบางทีช่วงนี้
ไม่ได้ครับสต็อกกันไม่ได้
สต็อกไม่ลำไม่ได้
ไม้อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อเข้าใจ
ไม่ได้ล้ำ คือต้องตัดมาตอกไป
ตัดมาตอกไปนั่นก็คือปัญหาแล้วว่า
ใช่แต่ว่าถ้าเราจะสต็อกเราต้องสต็อกไม้แห้งที่เป็นเส้นอยู่อะ
อ๋อสต็อกไม่แห้งได้แต่ทำไมสดเพื่อเราจะมาสต็อกเพื่อยิงไม่ได้
ใช่ ใช่ไม่ได้
เคยลองไหมแช่น้ำได้ไหมหรือไม่ได้เหม็นอีก
ไม่ได้ ไม่
มันดำ
เลย
ไม้เนื้อไม้ไม่สวย
เนื้อมันดำมันคล้ำ
ไม่ใช้ไม่ได้อีก
ครับ
เนื้อมันคล้ำ
โอ้นี่ก็ปัญหาเยอะถ้าเกิดสมมติเราเกิดมีผม มีทีมส่งมาเกิดทำไม่ทันเลยมาโอ้โหตุนเป็นกองภูเขาเรากาก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้ ถ้าตุนอย่างนั้นเสียเลย เจ๊งเลยครับ
เจ๊งเลยอ๋อ
อืม
มันมีจุดอ่อนคือเรื่องนี้คือ เอามานานไม่ได้ตัวหนึ่งไอ้ถามไปเรื่องไปแล้วปัญหาอุปสรรคที่เราเจอของโรงงานนะอันที่หนึ่งนะอันที่หนึ่งไม้ไม่มี
ใช่
ปัญหานะ
ครับ
สองเจออะไรอีกไหม ในเรื่องของงานของทางยิงตะเกียบเจอปัญหาอะไรอีกไหมครับ ที่เราคิดว่าแม่ถ้าแก้ปัญหานี้ได้แล้วมันดีมากเลยอาชีพเราเนี่ย มีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
ก็มีเรื่องเดียวนี่แหละ
เรื่องไม้เนี่ยนะ
ครับ
ไม้ไม่ทันตอนนี้
ไม้ไม่ทันและลุงคมก็ขอขอบคุณนะพี่อะไรนะ
เจ๊แอ๋ว
JL เบอร์อีกทีนึงหรือมันมีขึ้นแล้วเดี๋ยวคุณจะขึ้นให้ใช่ไหม สมมติ JL มีคนอยากจะซื้อมาซื้ออย่างนี้ได้ไหมหรือว่าต้องส่งเขาอย่างเดียวมีข้อกำหนดไหมอ้าวฉันก็อยากซื้อไอ้ไม้เนี่ยไปจิ้มลูกชิ้นเนี่ย
มีได้อยู่
อ๋อมีได้อยู่นะก็ติดต่อกันไม่ใช่อะไรเราก็เผื่อบางทีบางคนเขาอยากได้ขึ้นมาเผื่อไม้อย่างนี้โอ้โหเขาไปซื้อตามตลาดโล200สมมติ มาซื้อนี่30 บาทเองอะไรเงี้ย ก็อาจจะติดต่อได้เนาะก็ว่ากันไปลุงกลมก็ฝากช่องของลุงกลมด้วยโอ้โหวันนี้คุยกันเรื่องไม้ไผ่เนี่ยยิ่งคุยยิ่งมันอาจจะต้องไปซอยหลายๆ EP เนาะเพราะไม่งั้นมันดูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้คนไม่อยากดูยาวๆนะอ้าวก็ขอบพระคุณนะครับวันนี้อยู่ที่ก็ขอบคุณลุง
ถวิล
ทวินด้วยสองท่านนะเป็นกูรูในการให้ข้อมูลเนาะอันนี้ก็ได้ข้อมูลเรื่องการยิงแล้วครับลุงกลมก็จะ นำเสนอเรื่องไผ่เรื่อยๆครับเพราะโอ้โหมาที่นี่ผมว่าน่าจะเป็น10 EP แล้วมั้งครับเพราะว่ามันลึกซึ้งมากยิ่งคุยยิ่งสนุกแล้วเป็นโอกาสเพราะผมมองเฮ้ยไม้ไผ่ไม่พออ่ะ <laughs> ไม้ไผ่ซางหม่นนี่แหละไม่ใช่ไม้ไผ่แล้วไม้ไผ่ซางหม่นนี่ไม่พอแน่เพราะฟังดูขนาดโรงงานเดียวนี่จำเลยนะผมจำพัวเลยคือ300ไร่ หนึ่งโรงงานนี่ถึงจะพอป้อนทั้งปีใช่ไหมล่ะแล้วนี่มันเป็น 200-300 โรงงานก็ต้องเป็นแสนไร่แหละ แล้วเราหน้าปลูกนะเพราะว่าหนึ่งโรงงานเล็กๆนี่ก็คือ300ไร่ ลุงกลมพากันไปเรื่องอื่นอีกแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ